นี่นี่นี่ตรงนี้ก็อีกจ้ะทุกคน นี่ อุ้ยดอกงามงาม งามงามจ้างามงาม อุ้ยหมานมากๆวันนี้นี่ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะวันนี้ลุงบ่าวตามสาวปูมาหาเก็บเห็ดเหม็ดด้วยนะคะทุกคนมากับลุงบ่าวต้องเอาถังมาเลยนะ <laughs> สาวปูมาเอาเอาถุงมาลุงบ่าวบอกเอาถังมาเลยนะคะค่ะไปไปค่ะตามลุงบ่าวกับสาวปูไปเก็บเห็ดกันนะคะ มากับลุงบ่าวไม่รู้จะหมานหรือเปล่านะ ว้าวทุกคนตรงนี้สองดอกสามดอก นี่เราก็ไปตัดที่บ้านตัดขาที่บ้าน วางไว้ก่อน ลุงบ่าวบอกสองดอกสามดอก อุ้ยนี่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  ดอกใหญ่ๆอุ้ยสี่ดอกจ้ะทุกคนสี่ดอก นี่ นี่ นี่เอาลุงบ่าวใส่ถัง วางไว้ก่อนสี่ดอก นี่เข้ามาในป่ารกเลยนะ อู้เจออีกดอกจ้ะทุกคนเจออีกดอก อุ้ยงามมาก นี่นะ อุ้ยเจออีกเจออีก โอ้โหตรงนี้อุ้ยตรงนี้จ้ะทุกคนตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยสองดอกสองดอก ไม่มีมือจับ นี่ ลุงเอาถังมาใส่หน่อย นี่ <laughs> อุ้ยนี่เลยจ้ะทุกคนดอกงามๆอุ้ยสาวปูทำหัวหลุดไปหนึ่งดอกอุ้ยไม่เห็นนะมันอยู่ใต้ใบไม้ อุ้ยเสียดายเสียดาย เก็บไปจ้าเก็บไป อุ้ยเสียดายไม่เห็นอุ้ยนู่นนู่นนู่นมีอีกมีอีกจ้ะมีอีกนี่มีอีกจ้ะทุกคนมีอีกมีอีก นี่นะ เก็บไปก่อนค่อยไปตัดขานะวันนี้ อุ้ย นี่จ้ะ อุ้ยนี่จ้ะทุกคนเหลือจากที่เขาเก็บ <laughs> มันบานแล้วนะ โอ้ยแต่เอาได้อยู่เอาได้อยู่ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ตรงนี้ ดอกงามๆนี่ นี่นะ นู่นด้านใน ด้านในก็มีอีกดอก อุ้ย รีบเก็บลุงบ่าวบอกรีบเก็บเดี๋ยวมืด นี่ นี่แอบอยู่หนึ่งดอกค่ะทุกคน เห็นไหมเอ่ย นี่ นี่เลยนะ อุ้ยนี่เลยจ้ะ ดอกสวยๆอุ้ย ลุงบ่าวเรียกมาเก็บวิ่งเสเหนื่อยนะทุกคน นี่ งามมากจ้ะ นี่ อีกดอกนึงค่ะอีกดอกนึง อีกดอกนึงจ้า สวยมาก นี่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 ตรงนี้ก็อีกจ้ะทุกคน นี่ อุ้ยดอกงามงาม งามงามจ้างามงาม อุ้ยหมานมากๆกว่านี้นี่ นี่ตรงนี้อีกดอกจ้ะทุกคนแอบอยู่ ดอกสวยเลยจ้า นี่นี่นี่อุ้ยสองดอกจ้ะทุกคนสองดอก สองดอกงามๆเพิ่งขึ้นมาเลยนะ นี่ นี่จ้า อู้นี่จ้ะทุกคน นี่เสียดายดอกบาน นี่แต่สาวปูเห็นอีกดอกนึงนะ อีกดอกนึงมันอยู่ในนี้บานหรือเปล่า นี่ ไม่เอานะลุงเนาะ อ๋อดอกนี้ไม่เอา อู้ยงาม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  โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ อุ้ยหลุดมาแล้วนะ นี่นี่นี่ นี่ก็อีกอุ้ยหัวหลุดหัวหักลุงเอาถังมาใส่หน่อยมือจับไม่พอ อืม ยังอีกยังอีกยังอีก ยังอีกยังอีก ให้ลุงบ่าวเก็บบ้าง กี่ดอกลุง กี่ดอกกี่ดอก สองดอกจ้ะทุกคน อู้สาปูเจอแล้วจ้าเจอแล้วจ้า งามมาก ดอกเล็ก <laughs> เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว นี่เลยจ้า บังต้นไม้ <laughs> จ้าอีกจ้าอยู่ใต้ใบไม้ นี่นี่นี่ นี่นะ โอ้ยเกือบไม่เห็นแต่ทุกคนอยู่ใต้ใบไม้ นี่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  อุ้ยดอกใหญ่จ้ะ นี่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  อุ้ยเกือบไม่เห็นอีกนะดอกนี้ โอ้ยหาตามหลังเขาใครบอกไม่ได้ ได้อยู่นะ <laughs> อ่ะลุงบ่าวก็ได้เดี๋ยวดูผลงานกันจ้ะทุกคน ดูผลงานที่ลุงบ่าวขอดูหน่อยลุง นี่ได้เกือบครึ่งถัง เยอะมากเลยนะคะวันนี้ ลุงบ่าวบอกว่าเอาแค่นี้ก็พอนะ หาแค่พอกิน นี่ อ่ะลุง คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปจ้า